มึงฟังกูนะ มึงเปลี่ยนระดับความยากให้กูได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวกูบอกความยากให้เพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย เกินไปไหม
Look at you. That is so depressing.
ไปแล้ว
What are we waiting for?
ไปแล้วไป แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
Let's go. Too. Whatever.
เฮ้ยมีคนแลนมาล่ะ
Reloading.
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน ช่วยกูด้วย
อืมเออ
Come on, girl. I thought we were closer than that.
วิ่งเพื่อนวิ่ง
Reloading. We're heading the right way to the mall.
มาไปตุ้น เอามึงอยู่ข้างหน้ากูนี่หว่า
กูอยู่นาม อ๋อเออ
We gotta get over that bridge.
ระวังนะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะโดนรถหรอก
Weapons over here.
เอ้า ใครเก็บขวานไปวะตุ้นเหรอ
กูเองเพื่อน
แม่งเอ้ยรีบเก็บจังเลยนะไอ้สัตว์
ขาประจำ
Look out now!
Berserk Berserk
Reloading. Reloading!
เฮ้ยเพื่อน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 กูดึกกูดึกกูดึกขึ้นหัว
ซอยอยู่ซอยอยู่ซอยอยู่
ไปกูก่อนไปกูก่อน
กูกำลังไปกูกำลังไปโอ้โหแม่งวิ่งโคตรเร็วเลย
Reloading!
Will you cut that shit out?
I'm a reload. Hope we're making the right call by going to that mall. Molly's mine.
วิ่งเลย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 
What the hell's making that noise?
ไม่รู้เอากูไปแล้ว
Reloading.
เฮ้ยไม่ได้แดกกูอะดิไอ้สัตว์กูปีนขึ้นมาก่อนเด็กเหี้ย ไปแล้วไอ้สัตว์
You do that again, I'll knock you into next week.
Come on, man.
อย่าบังประตูอย่าบังประตูโอ้ยกูฉีฟ้ามือนำเอาดอก
เฮ้ยอย่างเนี้ย
เฮ้ยเอเค
Weapons over here.
ไอสัตว์เอเค
That'll hold him.
โอ้ยโอ้ย
โอเคเพื่อนตูนโอเคว่า
Wait, that is not a happy noise.
อืม
ตัวใหญ่เพื่อนตัวใหญ่เพื่อน
ยิงตัวใหญ่ก่อนยิงตัวใหญ่ก่อนระวังระวังมันโยนของใส่
กูเผาแล้วกูเผาแล้วเพื่อนกูเผาแล้วไม่มันจะไม่มีตัวเด็กขึ้นมา ยิงตัวใหญ่อย่างเดียวเลยเพื่อน
Well, I'll be damned. Fire
มันขึ้นมาแล้ว
What the hell is that?
อืม
อืมสวยว่ะ
No idea, but I don't think it's friendly.
สวยว่ะสวยว่ะ
So that's a
ตายแล้วตายแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ศูนย์
อืม
Oh, man.
เฮ้ยทางน้ำมันวะ
Put it behind us.
เก็บกระสุนกัน
Good, y'all. We good?
เหมือนมาอีกแล้วว่ะ ไปแล้วนะไอ้สัส เสียงยังมาเยอะเหลือเกิน ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยกูโดน
ไปแล้ว
ดึง
We're heading the right way.
กูโดนดึงเพื่อนโดนดึงโดนอ้วก
Holy shit.
เอาไปโยนเอาไปโยนเอาไปวางหุ่นเอาไปวางนั่งขึ้นเฮ้ยบีแล้วบีโอแม็ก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 ถึงมันต้อง
อืมอืมอืม
Throwing them off. Molotov.
วิ่งเพื่อนวิ่ง
What the hell? These things fireproof?
คุ้มกันหน่อยคุ้มกัน
วิ่ง
Hey, wait a
หน่อย
ผ่าน
second.
ปั๊มเลือดก่อน
I gotta heal. Oh, yeah.
ไปไปวิ่ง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  ปล่อยมันตายไป เอ็น พี ซี นะ
Hey, I recognize this. That gun store's just up ahead.
Oh no, you didn't just shoot me.
Reloading.
เฮ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะมันร้องไห้อยู่อย่ายิงนะไอ้สัส
Look out.
เฮ้ย เพื่อน
Ah, that's more like it.
มาแล้วลูกซองรัวกูมาแล้วไอ้สัตว์สกา
เฮ้ย
You are shooting me.
Laser sights here.
Don't be shooting me.
เฮ้ยมีมีมีเป่ายาด้วยนะมีเป่ายาด้วยนะ
Auto shotty is mine.
ใส่ใส่ใส่กระเป๋ายา
เออนี่เลย
อ๋อเดี๋ยวกูใช้อันเก่าก่อนแล้วกัน
เห็นแล้วอะ เร็วๆนะมันจะพังประตูเข้ามาแล้วเพื่อน
Myself up.
มีปืนมีปืนให้เรียกหลากหลาย สิบหกก็มีนะเพื่อน
Choose this one.
สิบหกก็มีนะ
กูเห็นสิบอกว่า
ระเบิดล่ะ
Oh wait, this one.
Laser sights here.
นี่ไงเลเซอร์มึงเห็นไหม
เออ
สุดยอดวะ
พอพอสับตัวนี้ลงไฟสีดับหรือเปล่าวะ
Laser sights here.
ชัก
กดเลย กดเลย
อีเวนนี่ก็ห้องไห้บ่เศร้า อย่าเด้อย่ายิงมันเด้อย่าเด้อย่าเด้
Okay,
โอ้โหแม่งมายืนอยู่ข้างหน้าเลย
ไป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 
I'm guessing you four be headed to the evacuation center at the mall.
ผู้ผู้มึงเห็นบ่แล่นไปเลยแล่นตรง
I also guess you're gonna have a hell of a time doing it, seeing how those government fools blockaded the road getting there.
ไปเลย
But here's what I propose. I barricaded myself on the roof with the provisions and guns
ขึ้นหลังคาเด้อขึ้นหลังคาเด้อ
every zombie in the city.
ไปไป
อุ้ย ไปใส่อ่ะ
ขึ้นหลังคาไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ ระเบิดไปเอาระเบิดไปเอาระเบิดป้องกันป้องกัน เก็บไปเก็บไปคนหนึ่ง
All right, man, I got the dude's cola.
ไปแม็กแลนไป
Let's go, let's go, let's go.
เดี๋ยวกูกันหน้าให้ มึงต้องแลนอย่างเดียวเพื่อน
ไปดิ ไปดิ
มึงต้องแลนไปไป
Hey, look out.
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยตูนตูนดูหลังด้วยเพื่อนสุดยอดกูไปแล้ว ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปเพื่อนไปไปไปกูยิงอยู่กูยิงอยู่
ไปแล้ว ไปแล้วกูไปแล้ว ดูตามกูมาด้วยเผื่อมีคนดักกู ตามกูมาตามกูมาหน่อย เพื่อน เพื่อน
ไหนมึงอยู่ไหนแล้วกูไม่เห็นนะเนี่ย
I know that was
เพื่อนเพื่อนกูโดนลุม
ไปเพื่อนไปไป
กูโดนลุม กูโดนลุม
มึงอยู่ไหน
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้
Y'all know you shot me, right?
ตายตาย แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ไปยังมึงไปยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วกูจะหอนห้องเลยเพื่อน แม่งเอ้ยมีคนดักมีคนดักมีคนดัก มีคนดักมีคนดักขึ้นมาขึ้นมาซอยกูก่อน
กำลังกำลัง มึงขึ้นไปยังไงวะ
บันไดบันไดมึงมองหาบันได
บัน บันไดบันไดบันได
Healing.
ที่ไหนอ่ะของอ่ะ
เข้าไปแล้ว
โอเค
Gotta reload.
เออ
There she goes. Let's get out of here. Reloading.
ซอยมูไปนี่
ตอนไหนมันตายแล้ว อ๋อ ลงมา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 
Goodbye, coach.
มานี่มานี่มานี่มาตรงที่มันระเบิดนี่
ไปแล่นตรงไป หรือเปล่า เออเนี่ย
Gotta reload!
ตูนอยู่ไหนตูน
กูวิ่งมาถึงอาจารย์เต้แล้วนะ
ลงมาดิ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้โห แม่งโดดครั้งที่สองไวจัดเลย
ช่วยกูหน่อย
นี่ก่อนนี่ก่อน
เอา
เอา
อะไรวะ
มึงอยู่ไหนวะตูนกูหามึงไม่เจอแม็กมึงไปหามากูนะ
มึง ไอตัวเสื้อสูทเนี่ยมึงกูอยู่ใกล้ตัวเสื้อสูทเนี่ย
อ๋อมึงอยู่ในกองศพไอ้
Don't worry.
เหี้ย
They all go down. Give me time to get you back up on your feet.
สูบมาเลยสูบมา เลย
Oh, thanks, fella. I guess that
หาเต้นหาเต้น
เอา
Can somebody wait up?
เต้นหมดได้ก็ได้ดอกคันสิเต้นนะ
I gotta heal.
หิวเลือดก่อนตูนหิวเลือดก่อน
บอสิหาของ
I got a plan.
Oh, yeah. Oh, yeah.
กูบ่มีเลือดไง
ไม่มีว่ะกูไม่มีว่ะ
Roll the zombies.
เอา
Sound good?
เดี๋ยวหาในเต็นท์ก่อน
ในลูกซองกูจะหมดละ
โอ้โหแม่งโคตร
Got some nice action.
เต็มเลยเหี้ยข้างใน
Oh, I'm going with the rifle.
มาเลยเพื่อน
ยึดแม่เออ
Hey, you ain't right in the head shooting me like that.
Unless you want to be picking your teeth up off the floor, stop shooting me.
ตูนไม่มีเหรอตูน ตายแล้ว
ไม่มีจ้า
มีระเบิดไฟอะไป
มา ตามกูมาเพื่อนตามกูมา
ไปไปไปก่อนฮะ
ไปไหนอ่ะ
ตามกับแม็กไปเลยมึงอะเดี๋ยวกูดูหลังอะ
เนี่ยมันเราจะถึงจุดเข้าแล้วเนี่ยเราจะถึงจุด save แล้ว นี่ตูนตูนตูน ตรงกูตรงกูตรงกูมี
First aid!
กำลังกำลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงกูก็มีตรงกูก็มีวิ่งมาอย่างเร็วเลย
ตรงกูมี
I'm a reload. Ain't that a load of
เอาไอ้เหี้ย
โอ้จันเตอร์
โอ้ยแม่งเลย
ไม่รู้
Reload.
ไปแล้วไปแล้วไปบ่ได้
ไปเพื่อนไปเดี๋ยวกูยิงเปิดทางให้กูถึงดึงกูถึงดึงกูถึงดึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไปเพื่อนไป
กูถือกูถือขี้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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมีตัววิ่งฐานมีตัววิ่งฐาน
โอ้ยกูกำลังวิ่งไปเพื่อน
มีตัววิ่งฐาน
ตุนตุนมาเข้าไปเลยตุนเข้าไปก่อน
ไปไปกูจะโดนสันแล้วกูโดนสันให้แล้วไปเลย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  ไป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 
Gotta reload.
กูโดนสันให้แล้วไปเลย
Sorry, I can't go any faster.
เข้าไปเข้าไป
มาเร็วเพื่อน
Everyone in here!
เอา
อ้าว
เอาเดี๋ยวดิ
กว่าจะผ่านไอ้สัส